600ม้าเท่าเดิมครับ ผมไม่ทำแรงกว่านั้น
อ๋อถ้าเวลเยอะก็แต่งได้
รถ step นี้ต้อง600ม้าเท่านั้นครับ ไม่ควรไปมากกว่านั้น เพราะว่าเราคงสภาพที่มันแบบว่าซิ่งได้ ไม่มีปัญหาจุกจิกภายหลัง
เฮ้ยเกมมันนัวดีว่ะพี่ตี
เกมมันในปานดีอะ
กีกี้มันเป็นสกอย
แต่ GTT ของผมมันน่าจะ1,000ม้าครับ ผมจะล่อไป1,000ม้าเลย ผมจะเอาแบบแรงที่สุดถ้ามันจะแรงได้อะ
ไม่ได้เกมอื่นละไอเวทแต่ว่าฝีมือคู่ขี้สูสีนะเมื่อกี้ถือว่าไม่แพ้กันนะ
ได้ยังไงอะเต๋
กดเริ่มไปก่อนหนึ่งตา
เริ่มตรงไหนอะ
กด battle ไง
เฮ้ยเกมมันโคตรนัว
ไอ้เหี้ยผมบอกให้มันมีมากกว่านั้นอีกเกมอะ
เฮียมันจริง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 
โอ้
เฮ้ยเฮีย
ไม่ได้เล่นแล้วอย่าขอร้องจุกไอ้สัส
โอ้โหอะไรเข้าเกมมาแล้วเนี่ยพี่เกมมันมีรถถัง4 คันปะ
User disconnected from your channel.
ใครชื่ออะไรบ้างวะเชิญกันได้ปะเนี่ย
JK เนิร์ดแต่ผมอยู่ในห้องอ่ะ
อุ้ยเชี่ยเอาดี เอาดี
เจนี่มัน
ภาพมันดีอยู่นะพี่
นี่มันเกมที่ว่าแมดแม็กป่ะวะแมดแม็กป่ะ
ภาพมันเฟี้ยวเลยอะภาพมันเฟี้ยวเลย
แมดแม็ก
ใช่ป่ะก็เหมือนแมดแม็กอะไอ้เหี้ยโคตรเท่อะ
ตรงทะเลทรายหน่อย
อยากย้อนกลับไปดูเลยว่าแมดแม็กเนี่ยโคตรมันอะ
เหมือนเดดเลสอะพี่อันเนี้ยยิงกันอะ
นั่นเบอร์ปิดตรงไหนอะ
ดีที่หน้ากูมั้งไอ้ตัด
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเอามาพี่หน้าเกมแล้ว
มันจะปลดล็อกโอ้โหเยอะเลยเฮียต้องแต่งรถอีกเยอะเลย
อยากเล่นอีกี้อะอยากเล่นอีกี้ที่เป็นตะกอยอะพี่ติ๋วทำไงต่อ
โอ้ตามไปแล้วครับ
ผมใช้อีสู1.9ตอนนี้
กูใช้ดีแม็กอะโอดีอะ
มันต้องเล่นตาหนึ่งเหรอพี่เด๋
เฮ้ยมันได้ปืนมาได้แต่ได้ปืนมาแล้วมันก็ให้เราติดตั้งเลยเออโอ้
โคตรเท่โคตรชอบอ่ะอันจัดเกมแบบคมชัด 18 16x ปรับแบบ High Quality
ทำไมมันกระจอกจังวะ
เดี๋ยวมาสร้างห้องอะไรกันเองไง
เราเจอเหมือนบอทเลย
เกมโคตรมันอ่ะโคตรมันอ่ะ
24
โคตรมันอะเกมโคตรดีอ่ะไอ้เหี้ยเกมอ่ะ
ไอ้กระสุนกูยิงแม่นอยู่เนี่ย
โคตรดีอ่ะ
แต่พี่เซิร์ชเขายอมรับกับผมนะว่าเขาเริ่มติด dungeon แล้วอ่ะ
เฮ้ย
ใช่หรอสนุกหรอเซิร์ฟ
มันดีพี่ใช้ได้ดีสุดดี
มันเล่นยากปะหลังๆอ่ะ
ก็ไม่เปิดไม่เปิดใจ
จัดเก่งพี่มันเก่ง
บอทอะเหรอ
เล่นด่านเดียวบอกง่วง
บอทเก่งขึ้นแล้วของเราก็เก่งขึ้นเลย ลุ้นอ่ะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วอะทำไงต่อ
เอาออกมาดิแล้วติดตั้งปืน
เพราะว่าพี่ตีมี2 วันอะเกมเนี้ย
ติดตั้งไงอะมันไม่เห็นออกกันเลยอะ
มี2 วันอะเกมเนี้ยโคตรมัน
โคตรมันอะ
โคตรตึง เกมโคตรชัด
ติดละ
ที่มันแต่งได้ทั้งคันเลยนี่หว่าพี่ตี
ใช่ติดทั้งคันเลย
เดินโดมินิกปีเตอร์เบิร์ดเอมม่าเต็มเลยอะเพื่อน
มัน search มัน add เพื่อนยังไงวะไอสัตว์
อุ้ยมันอยู่นะใช้ได้อยู่นะเฮ้ยใช้ได้อยู่นะ
จูโคตรมัน
เฮ้ยมันจริงมันจริงไอ้เถิร์กมันจริง
ได้ปรับผมอยู่ไหนวะ
training อะ training อะ training อะ
ไอ้จุกได้ปรับผมอยู่ไหน
ไอ้เอากูเอาเข้าไปเข้าไปแล้ว
มันเชิญเพื่อนไม่ได้อะมัน add เพื่อนยังไงวะ
ไปหนึ่ง
นะขอด่วน โนติ ว่า มันก็ invite friend ก็อยู่ตรงนี้นี่แล้วกูจะไป add friend ไอ้สัตว์
เกมโคตรมันไหนอ่ะ
โอ้มี up perk ปืนไปอีกไอ้เหี้ยปืนเป็นอย่าง Star Wars อ่ะ
โอ้โห option ก็เยอะพี่ option เยอะจริงเกมนี้
แต่กูเกลียดอย่างนึงเนี่ยแหละ
เกลียดเกม
เกลียดไอ้เหี้ยจุก ไอ้สัตว์
option เยอะจริงพี่ผมเล่นโคตรมันผมเล่นไก่เซิร์ฟอย่างมันอะผมยิงแบบตัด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 เลยอะ
เดี่ยวนะ
โอ้โหแบบผมหาเกมแนวนี้มาโคตรนานอะ
ไม่แล้วกูแต่ง เอาล้อกูหายอะตีแต่งจนล้อรถหายทำไงอะ
โคตรนานนะไอ้เหี้ย หาเกมแนวนี้โคตร
ผมก็ชอบไอ้ตีแบบขับดีแม็กไล่ยิงกัน
กด Tab ป้าเพ
อ๋อนี่ไง B I R T H Z E V Enter เจอปะเอ้ยเจอแล้ว Reverse S โอเค อินไว้
JK Nerd
JK Nerd
ไอตีเราแต่งแล้วไงต่อวะหมายถึงแบบ จะเอาของ
โคตรมันอะเกมโคตร
อ๋อแท็ก
JK เหรอ
แอะเหี้ย
แล้วเมื่อไหร่มันจะจบเนี่ยพี่ตียิงจนไม่รู้จะจบแล้วเนี่ย
เวลาไงเวลาข้างบน
ไม่เห็นมี JK Nerd เลยวะ ไม่เจอว่ะมันต้องมีวงเล็บเลยปะ
เกมอะไรวะมันชิบหาย
ในเกมมันไม่มีวงเล็บให้ผมแต่มันน่าจะใช่ปะ ผมลอง
เป็น underscore เหรอ
เออเป็น underscore เสร็จเลย underscore ข้างหน้าแล้วก็ JK แล้วก็ underscore 2ทีอ่ะก็ N ใหญ่
อิตาลี
เจอละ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 
ผมชื่อ JK แบบไอเนิร์ดอะแล้วก็เดี๋ยวโปรให้ดีกว่า
ไม่เขาเล่นกันแค่2-3 คนเองจุก
วันนี้เอาอะไรเนี่ยแล้วคืออะไรเนี่ยไม่เล่นใช่ไหมเนี่ย
แต่ออนนี่คือไม่เล่นก็คือไม่เล่นเลยนะไม่เจอมึงไอ้ซาจุกกู้คุยเนี่ย
ฝึกเคล็ดลับวิชาไก่ไปอยู่
JK ขีดอ่ะ
เออ
มันเป็นอย่างเงี้ยในเกมมันขึ้นอย่างเงี้ย
แล้วจะเติมเบบี้เบจี้เฮียอะไรเนี่ย
เฮ้ยซื้อรถถังมา60 ดอลนะพี่มีขายแล้ว
ไปละ
ไออากาศ50 ดอล
พี่จุดบอกฝันดีผมยังพี่ให้ผมรับเพื่อนอ่ะ
ยาอ่อน
ไม่เห็นมีขึ้นเลย
เซิร์กมายัง
โคตรมันอะเกมโคตรมัน
ไอ้เซิร์กมายัง
เกมโคตรมัน
ไอ้เซิร์ก
อะไรนี่มันโหลดไม่ได้มันขึ้นอะไรไม่รู้
เสร็จแล้วแล้วทำไงอ่ะ
ไม่ได้
มันผมโหลดไม่ได้มันโหลดไม่ได้มันขึ้น Microsoft อะไรก็ไม่รู้
ก็ชวนไปแล้วอ่ะ
ชวนไหนไหน
ไม่ได้มันมีแค่ add อ่ะ
invite to group
จะไปอยู่ตรงไหนอ่ะ
เออผมก็ไม่เห็น
สายบนเนี่ยสายเนี่ยมากดซ้ายกันนี่ไม่ทำงานวันนี้ไม่ทำงานไอ้เนิร์ดมายัง
เข้าไม่เป็นกดไง
ตัวละคร
ไอ้สัตว์สายบนเนี่ยเนิร์ด
อ่ะกดแล้วเนี่ยแล้วมันไงอ่ะ
ตัวละครเฟี้ยวจริง
วินไว้แล้วเนี่ย
ไอ้มาแล้ว
battle เลยสัตว์นั่นแหละรถกูยังเป็นรถกลางๆอยู่มีปืน3 กระบอกแค่นั้นละ
เอาไปพลัง PS เยอะสุดอ่ะ
ไหนวะ
อ่ะ PS 12990ของเราเท่ากันหมดเลย
เขาไม่แต่งอะไรมาวะไม่เติมหรอกเนาะ
เรื่องก็เฮีย
เดดี้
ไป ready กันดิ ready ดิไอ้โจ๊ก
ไอ้นี่ยังไงอะพี่ไม่เห็นมีขึ้นเลย
บน
ทาง
กูชอบนะเว้ยเวลาความโง่ของคนน่ะกูชอบว่ะ
เกมมันมันน่ะก็เกมมันมันน่ะ
มันเกินห้ามใจใช่ไหมล่ะ
เฮ้ยเอามาไอ้เซิร์ฟเกมมันนะเว้ย
ไอ้เซิร์ฟมันมองไม่เห็นค่าไอ้สัตว์
โคตรมันอ่ะเกมอ่ะ
แล้วเราบุกฝั่งไหนเราบุกแถวซ้ายเราตีซ้าย
โคตรมันอ่ะ
จะไป
ซ้าย
เออว่าโคตรสวย
ไปไปซ้าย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 ไป
โคตรเวอร์อะเกมอะไรอะเล่นฟรีด้วย
ฟูรี่โรสจัดอ่ะแมดแม็กจัดอ่ะโคตรเอาอ่ะไอ้เหี้ย
ชิปซูมนะ
โอ้โหพี่ตีแม่งหาเกมได้โคตรเฟี้ยวอ่ะโคตรตึงอ่ะ
เหี้ย
เล่นกับบอทไอ้นะโคตรตึงอ่ะคอนเนอร์เอสตัมเลยเนี่ยไม่ใช่เล่นเลยเนี่ย
เฮ้ยลงยืนตรงกลางไอ้สัตว์
มาแล้วอีธานอีธานพี่ยิงอีธาน
ไอ้เพื่อนเราไอ้สีแดงอะไม่ใช่
ปีเตอร์ปีเตอร์ตายปีเตอร์ตาย
ปีเตอร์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 ระเบิดระเบิด ไอ้ซัมซัมตันสมตัน
สมตาสมตาสมตา
มิดิสันมิดิสันมิดิสัน
สมตัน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 ปืนระเบิดปืนมาวิ่งยิงปืนมาแล้ว
ไอ้ระเบิดปฏิสันระเบิด
ระเบิดระเบิดระเบิด
เฮียเกมโคตรมันอ่ะแบบว่าแบบเย้
โคตรเบิร์ดอ่ะโคตรเบิร์ด
ตาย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 
โคตรเบิร์ดอ่ะ
โคตรเบิร์ดอ่ะเล่นแบบไขจัดอ่ะโคตรอ่ะ
แฟงพี่แฟง
โคตรอ่ะ
แฟงระเบิด
เฮียนี่ก็โมเย้เฮีย เย้เย้โคตรทีมอ่ะโคตรตึงอ่ะ
โอ้ยโคตรโหดเนี่ยบอทโดนกูยิงตายหมดอ่ะตีกูกับบอทอ่ะไอ้เหี้ย โดนกูหมดอ่ะไอ้เหี้ย
เย็ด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 ไปที่เย็ดไปที่
เฮียเกมโคตรดีอ่ะ
ไปเล่นในฟาร์มที่เซิร์ฟบอกก็ได้นะไอ้เหี้ยกูว่า ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเกมมันมันโอ้ไม่เห็นค่าอีกแล้วไอ้จุกขับรถสามเฮ้ยไม่ยิงพวก
ผม
เหี้ยอะไรไอ้สัตว์
มันพี่
มันมาจริงมาจริงภาพสวยจัด
เฮ้ยมันมีเพื่อนรถคว่ำแล้วเราไปกด R พลิกรถให้ด้วย
ใช่หรอ
เออถ้ามันคว่ำแบบลุกไม่ได้ออกไม่ได้อะ
ไมเคิลเพื่อนพูดกับกูหน่อยดิเพื่อนไมเคิลไมเคิลคุยกูหน่อยดิ เฮ้ยไอ้แดเนียลมาโอเค
อะไรโอเคเจอกันครับเกมนี้บ๊ายบาย
อะไร
อะไรมึงยังไม่เข้าถึงกึ่นมาเลยเกมอ่ะ
เกมแบบโอ้โหผิวเผินจัดไอ้สัตว์
มันไม่มีคนเลยพี่มันจะบอกอ่ะ
ไม่มีด่านต่อมีด่านต่อ
แต่ พี่บอก
เออก็บอกอย่างเดียวเลยอ่ะ
เกมโคตร เกมโคตรอ่ะ24อ่ะจบไอ้เหี้ยหามาได้ไงอ่ะ24อ่ะมี24อ่ะเกมเนี้ย
24อ่ะมีแบบบอทไม่มีคนเลย24ชั่วโมงอ่ะ
ที่หลังหาเกมเองนะไอ้สัตว์
แม่สมมติถ้ามีคนจ้างมึงเล่นเกมแบบนี้มึงจะทำยังไงวะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูได้กระป๋อง paint มารถกูเป็นสีเขียวได้ ไอ้สัตว์เย็ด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 โคตรเลียวอ่ะ เย็ดแต่งรถได้โคตรเพลินอ่ะ
ไอ้ปุ่มแต่งรถพี่อะไรเนี่ยถอนการติดตั้งแล้วเจอกันนะพี่ไปแล้วพี่
กูไม่ชวนมึงอยู่แล้วไอ้สัตว์ที่หลังอ่ะเล่นเกมอ่ะ
ใช่
กูไม่ชวนมึงอยู่แล้ว
ไอ้ก็ออกไอ้เนิร์ดก็ออก
กูไม่ชวนกูไม่ชวน
ไอ้เนิร์ดก็ออกแล้วตอนนี้ไอ้เนิร์ดก็ออกแล้ว
ยังแต่งรถอยู่
เขาแต่งรถกันอยู่ไอ้ควาย
ไอ้จุกเกมดีจริงไม่เจอคนเลยเจอหมด เกมดีจริง
ไอ้เหี้ยเซิร์ฟหมิ่นกูได้
เกมโคตร เมื่อแกโดนจ้างมาแล้วหลอกเราโหลดวะ
จ้างโพงกันเลยตีสามไอ้สัตว์ เว้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแม่งความอดทนไม่มีอ่ะพวกเหี้ยเนี่ย
ไอ้เหี้ยกินข้าวแล้วลืมกินยาไอ้เหี้ยวันนี้สัตว์ ไอ้เหี้ยเอ้ย ลืมกินยาตี ไปดิไปเล่นเกมไอ้นี่ดิที่มึงเล่นกับไอ้เซิร์กอะ
เล่นไม่ได้เล่นไม่ได้ไม่ได้เล่นไม่ได้หรอกไปไกลแล้วจะจบแล้ว
ใช่หรอ มัน save ไว้หรอ
ใช่ความอดทนพี่มันมีเนี่ยแล้วเนี่ยเท่าหางมดอ่ะ
เห็นไหมก็ชวนเล่นก็ไม่เล่นเนี่ยนะ
อย่ามันอะไรคนอื่นเขาไปของทองหมดเลยพี่เล่นตาแรกโอ้โห
อะไรเซิร์กมึงดูดิเซิร์ก มึงดูดิ
เอ้ยเจอเกมอีกละเจอเกมอีกละ
ให้ตาให้ตา ให้ตา
ไม่กูเล่นคนเดียวเก็บในเกม
เอาเล่นด้วยกันดิ
พี่เดี๋ยวเกมเมื่อเกมที่พี่วานเล่นพี่เล่นอ่ะเกมนั้นไม่เล่นได้กี่คน ที่พี่
ไม่บอกไม่บอก
ไอพี่เล่นเกมไอ้นี่เมื่อเนี่ย Capture Creator เนี่ย23 บาทเนี่ย
มึงก็หาเกมมาที่มึงอยากเล่นเกมอะไรมึงเอาที่อยากเล่น จะมาอะไรอ่ะ
เกมโคตรมันอ่ะเกมเนี้ย
เนี่ยเอา ไม่หาอะไรเหี้ย เฮ้ย War Thunder ไอ้สัตว์
ไอ้ตีกูมีเกมหนึ่งให้มึงเล่นอ่ะ แต่มึงเล่นคนเดียวได้ป่ะเดี๋ยวเปิด Discord เอา
เพื่อ ไม่เอาอ่ะ
เกมมันเล่นได้คนเดียวอ่ะ
ไม่เอาอ่ะ เล่นคนเดียวเล่นเพื่อ
เดี๋ยวนั่งดูไง สนุกดีเนาะเซิร์ฟนั่งดูคนอื่นเล่นเกม
จริงพี่ชิลเลยอ่ะเหมือนผมมานั่งดูพี่เล่นอ่ะได้ทั้งคืนอ่ะ โคตรมันอ่ะ
เฮ้ยโอ้ย เจอเกมละ เก็บไปเล่นคนเดียวดีกว่า
โอเค
ไม่บอกใครละ บอกไปก็ได้
อาหารดิพี่ตีอาหารดิ อีกตาหนึ่ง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 
ผมจะเข้าไปเล่นพี่นะไอ้เซิร์ฟไม่เข้าไปเล่นพี่นะโดนบอก24อ่ะ
เขาบอกไม่ก็เขาบอกกูให้ไปดูใน stream เขาไงกูพอไปดูเสร็จกูก็อัดกูถอดอัดติดตั้งรอเลยอ่ะ นี่แหละเวลาไม่ stream แล้วไปดูช่องคนอื่นมันง่ายกันแหละ ไม่ต้องเล่นเลยกูถอนรอเลยอ่ะ